สวัสดีครับผมโค้ชออสสอนสร้างรายได้ คุณเคยไหม ที่อยู่ๆแล้วมีวันหนึ่งคุณได้ อ่านหนังสือ แล้วเจอหนังสือที่มัน เปลี่ยนชีวิตคุณ มันเปลี่ยนชีวิตคุณ หรือเคยเจอโอกาสดีๆแล้วมันสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณ ผมคนหนึ่งที่ตื่นเต้นมากๆเลย ผมเจอหนังสือเล่มหนึ่ง จริงๆหลายเล่มนะแต่เป็นหนังสือที่ มีอยู่ไม่กี่เล่มอะที่ผมชอบ หนังสือเนี่ยมันเปิดกะโหลกมันเปลี่ยนความคิดเลย ผมยังคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ย ทำไมชีวิตเราเพิ่งมาเจอหนังสือแบบนี้ แต่มันไม่ใช่ปัญหานะครับคุณจะอายุเท่าไหร่ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับความสำเร็จความร่ำรวยความมั่งคั่ง แต่สิ่งหนึ่งก็คือคุณต้องต้นกำเนิดมาจากที่ความคิดก่อน เมื่อคุณมีจุดเริ่มต้นของความคิดที่ถูกต้องว่าคุณไม่ชอบผลลัพธ์เดิมๆที่คุณอยู่ในขณะนี้ คุณต้องการผลลัพธ์ แบบใหม่ นั่นก็คือมาจากความคิดก่อน เมื่อคุณมาจากความคิดเสร็จแล้วคุณก็ลองศึกษาว่าเฮ้ยมันมี ผลลัพธ์ใหม่ๆวิธีการใหม่ๆที่ แตกต่าง จากจุดเดิมๆที่คุณเป็นอยู่เพราะงานที่คุณทำหรืออาชีพที่คุณทำน่ะมันไม่สามารถสร้างความฝันรายได้ให้คุณตามที่คุณต้องการ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปศึกษาไปเรียนรู้เหมือนผมก็ไปศึกษาเรียนรู้ไปเจอหนังสือเล่มนี้แหละ ที่มาที่ไปเนี่ย เฮ้ยทำไมเราเพิ่งมาเจอหนังสืออย่างนี้ ทำไมหนังสืออย่างนี้คนส่วนใหญ่ไม่เจอจริงๆหนังสือพวกนี้นะครับ มันมีหนังสือสำหรับ ทั่วๆไปที่มีขายในร้านหนังสือ แต่ส่วนมากจะเป็นหนังสือเกี่ยวกับ mindset กำลังใจ แต่หนังสือวิธีการที่คนสำเร็จ ฟังให้ดีครับ คนที่สำเร็จ ที่เขาทำวิธีการต่างๆพวกนี้ มันไม่ค่อยมีนะครับในท้องตลาด เพราะเป็นหนังสือที่มันจะอยู่ในกลุ่มของ คนที่ประสบความสำเร็จ เขาเอาไว้จึงอาจจะมีการสอนในกลุ่มปิด เพราะฉะนั้นนะหนังสือพวกนี้ผมก็ไม่เจอเพราะว่าผมได้เข้าไปอยู่ในกลุ่มพวกนี้ ก็ไปเจอหนังสือพวกนี้ แล้วพอเราอ่านเราตื่นเต้นเราพบหนทางนะ เราเห็นช่องทางใหม่ๆเลยว่าโอ้โห หนังสือแบบนี้ เราอยากให้มีอยู่ในเมืองไทยมันเป็นหนังสือแปลนะฮะแปลออกมา โอ้โหหนังสือแบบนี้จึงไม่แปลกใจว่าทำไม ในประเทศใหญ่ๆมหาอำนาจ ที่เขามีคนประสบความสำเร็จมากมายนั่นเพราะว่าเขาอยู่ในสิ่งแวดล้อม เขามีหนังสือดีๆเขาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่คนประสบความสำเร็จเยอะ นะแต่ก็ไม่ใช่ว่าประเทศเขาจะมีคนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะก็มีเหมือนกัน แต่ประเทศของเขา มหาอำนาจพวกนี้นะเขาจะมีคนสำเร็จเยอะมากมายเพราะอะไรครับ หนึ่งมีตัวอย่างบุคคลที่ประสบความสำเร็จสองเขามีสังคมของเขา นะครับสามเขามีหนังสือ ดีๆเพราะฉะนั้นในเมืองไทยเนี่ย บางคนก็ได้ไปเจอแล้วก็มาแปลผมก็หนังสือเล่มหนึ่งที่ผมอ่านเนี่ย ผมชอบมากๆเลย มันเปลี่ยนแนวเลยว่าเรามีความคิดที่ดีแล้วแต่เราหาวิธีการไม่ได้ว่าเฮ้ย วิธีการที่เราจะประสบความสำเร็จที่เศรษฐีเขาทำให้มีเงินแล้วก็มีเวลาเอามีเงินก่อนก็ได้ แล้วก็มีเวลาเขาทำกันยังไงวะเราก็อยากรู้ เราก็อยากจะรู้ว่าเศรษฐีเขารวยอย่างไร จนกระทั่งเจอหนังสือเล่มนี้บอกว่าตื่นเต้นมากๆมันเห็นความหวังเลยพอเรารู้วิธีการว่าอ๋อเศรษฐีเขาทำแบบนี้ นะในหนังสือเล่มนี้เขาบอกหมดเลยวิธีการที่เศรษฐีเขาร่ำรวย และมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีแล้วมั่งคั่งหมายความว่า เมื่อไม่ได้ทำแล้วยังสามารถมีรายได้ วิธีการอย่างนี้ เรา จะต้องเรียนรู้มันถ้าเราอยากประสบความสำเร็จเพราะเขาบอกว่าคนคุณไม่ต้องเก่งทุกเรื่องแต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องเก่งนั่นก็คือ การรู้เรื่องของ การทำให้ตัวเอง ทางการเงินประสบความสำเร็จ เรื่องนี้คุณต้องเก่ง นะเรื่องอื่นโอเคไม่เป็นไรแต่เรื่องนี้คุณต้องเก่งเลย และสิ่งสำคัญในหนังสือเล่มนี้ก็บอกว่าเมื่อคุณรู้แล้วนะคุณจะได้รู้เลยว่าอ๋อเศรษฐีเขารวยเขารวยอย่างไร เขามีรายได้แบบไหนทำไมเขาต่างจากรายได้จากคนทั่วๆไป นะที่คนทั่วไปเขาจะออกแรงหนึ่งแรงได้หนึ่งแรงหรือเอาเวลาทั้งหมดไปแลกกับเงิน แต่อันนี้เขาไม่ใช่เขาสามารถเอานะ ย่อระยะความสำเร็จนะ ตรงนี้ได้ แล้วสิ่งสำคัญที่สุดในหนังสือนี้ต้องบอกว่า คุณสำเร็จคนเดียวไม่ได้นะ คุณจะต้องเอาวิธีการเนี่ย ไปถ่ายทอดให้คนอื่นแล้วหนังสือเล่มนี้ก็บอกว่าวิธีการที่ผมทำอยู่เนี่ย มันสามารถก๊อปปี้ได้โอ้โห ผมตื่นเต้นมากๆเลยวันนี้ผมได้รับเรียนรู้ในศาสตร์ผมเรียกว่าศาสตร์เลยนะศาสตร์ความมั่งคั่งและร่ำรวยเนี่ย ผมก็อยากจะ ให้กับคนที่สนใจ อยากที่จะเรียนรู้วิธีการอย่างนี้นะครับ วิธีการอย่างนี้ครับก็สามารถทักเข้ามาหาผมโดย inbox ก็ได้ หรือ ใน TikTok ก็มีห่วงนะห่วงโซ่คุณหน้าโปรไฟล์ของผมก็เข้าไปบอกว่าสนใจเรียนรู้วิธีการทำอย่างไรให้ตัวเองประสบความสำเร็จ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปผมโค้ชออสสอนสร้างรายได้